มาแล้วครับนี่คือน้องเพชรพันล้านครับ นี่คือการซ้อม เดินแฟชั่นนะครับ ซึ่ง ในวันจริงเนี่ยก็จะเดิน แฟชั่นในวันที่ ยี่สิบหก นะครับ มกราคมนะครับ นำโดยลุงต้อยนะครับ นี่คือบรรยากาศซ้อมครับน้องเพชรพันล้าน
ไปต่อได้เลยครับคุณต้อยครับ ระหว่างนี้พี่น้องโบนะครับก็จะดู นะครับ แอโร่พี่นายที่เดินมานั่งซ้อมอยู่ที่ลานแสดง
ขนาดบรรยากาศซ้อมนะครับเนี่ย
ให้สนุกสนานนะครับไม่ไม่ใช่ผมนะครับ
ดูมาดลุงต้อยก่อนนะเนี่ย
ใจได้เพราะว่าเรา
<laughs>
จะสนุกกว่านี้นะครับ เราจะมีมืออาชีพมาพากย์ให้
โอ้โห
ก็
น่ารักมากเลยครับ
หลังจากพี่นายมาไหมคะ อยู่ไหนคะวันนี้ รับของอยู่เหรอครับชุด
ใช้เวลาประมาณสองนาที
หรือว่าเอ่ออะไรคะ
นาทีเศษๆครับไม่ถึงสองมาถึงนี่ก็ประมาณสองนาที
อ๋อกำลังเซ็นรับของอยู่นะครับ เดี๋ยวจัดเชือกที่หนึ่งไประหว่างนี้ผมจับเวลาไว้ด้วยแล้วนะครับ
เดินเลยใช่ไหมนี่
แล้วก็จะวนขวาไปเลยครับพี่ต้อยครับ
เต้งทำเวลาไม่ช่วงนี้
ทีมงานพี่โตโต้อยู่ตรงนั้นบอกพี่ต้อยด้วยหน่อยนะครับว่าเสร็จแล้วให้วนขวาออกไปได้เลย
ครับ ครับบนขวาเลยครับลุงต้อย
เชือกที่สอง